ผมฉัตรชัยสถาวรินทุนะครับเป็นตัวแทนจากบริษัทราชสีมาไรซ์นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตของโรงงานนะครับ ตัวบริษัทราชสีมาไรซ์นะครับเป็นโรงงานที่ผลิตข้าวสารบรรจุถุงเป็นแบบ OEM นะครับก็รับจ้างการผลิต สินค้าข้าวให้กับ ผู้ที่สนใจจะทำแบรนด์ตอนนี้ตัวที่มีสินค้าหลักเนี่ยก็จะเป็นในตัวของสินค้าข้าวสารบรรจุถุงยี่ห้อมาบุญทองนะครับก็จะมีนายสมเกียรติมัคยาธรเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ เนื่องด้วยของกระบวนการส่วนใหญ่ภาพรวมมันจะเป็น pattern ของตัวโครงการแซบอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะมาสรุปสั้นๆนะครับของตัวการดำเนินกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของตัว ผลที่ได้รับจากการดำเนินโครงการตัวนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัวพนักงานเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีตรงนี้ความจริงเรากิจกรรมเราจะมีดำเนินมาแล้วตั้งแต่ปี 57 ในเรื่องของตัวการที่ทำให้ส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ผ่านเครือข่ายของสาธารณสุขนะครับตรงนี้แล้วก็พนักงานลดความเครียดนะครับตรงนี้พนักงานมีทัศนคติที่ดีต่อตนเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานในส่วนของตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 57 แล้วเนี่ยทางโรงงานเนี่ยจะมีการประเมิน ก่อนที่จะไปใช้ Happynometer เนี่ยก็จะใช้ตัวแบบประเมินดัชนีชี้วัดความสุขคนไทยนะครับ 15 ข้อแบบประเมินความเครียดแล้วก็ คัดกรองในเรื่องของภาวะโรคซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับตรงนี้ก็ดำเนินมาทุกปีจนถึงปี 65 นะครับ สิ่งที่ดำเนินการภาพรวมมาเนี่ยก็ทำให้พนักงานมีความผูกพันในองค์กรเพิ่มขึ้นพนักงานมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรนะครับแล้วก็ลดต้นทุนเบื้องต้นได้ประมาณ 1,623,000 กว่าบาทนะครับตรงนี้ต่อปี ตรงนี้ที่ผมบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะเป็น หลักๆจะเป็นค่าไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับที่ทำไมเราต้องมาเน้นในเรื่องของการลดค่าไฟฟ้าเนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าในปี 65 เนี่ย ค่าไฟมันแพงขึ้นจากค่า FT นะครับตรงนี้ก็เลยมาในเรื่องของตัวพัฒนาของโรงงานในส่วนนี้นะครับจากกราฟด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว ดัชนีชี้วัดตรงนี้ของ Happynometer เนี่ยก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทั้งก่อน หลังจากดำเนินงานมาแล้ว1 ปีนะครับ ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นคีย์กิจกรรมหลักในการดำเนิน ตัวนี้ที่เกี่ยวข้องกับตัว ลดค่าใช้จ่ายของบริษัทได้นะครับตรงนี้ ตัวหลักแรกเนี่ยจะมาในเรื่องของตัว ไตรมาสที่1เลยนะครับกิจกรรมที่เราจะเน้นเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับทางด้าน Happy Family นะครับ เมื่อก่อนบริษัทเนี่ยอย่างที่บอกว่าค่าไฟนะเป็นส่วนสำคัญของโรงงานข้าวสารบรรจุถุงข้าวสารบรรจุถุง1ถุงเนี่ย จะมีต้นทุนค่าไฟอยู่อย่างน้อย1 บาทต่อถุง1ถุง5 กิโลกรัมนะครับ1 บาทเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันแค่บาทเดียวนะครับถ้าลดต้นทุนได้แค่ประมาณ 20 สตางค์นะครับมันสามารถแข่งขันกับ ผู้ค้าคู่แข่งได้นะครับตรงนี้ นะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยไตรมาสที่1เนี่ยการเปลี่ยนวันหยุดในการทำงานเนื่องจากว่าจากค่าไฟแพงเนี่ยเราจะคนที่ทำงานโรงงานจะรู้ว่าค่าไฟในช่วงของวันธรรมดาค่าไฟจะแพงกว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่เป็นวันหยุดดังนั้นพนักงานที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะทำงานวันเสาร์อาทิตย์แต่ไปอยู่วันธรรมดาซึ่งมันจะตรงข้ามกับ ครอบครัวหรือลูกนะครับที่เขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์กันทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะ มีกิจกรรมทางด้านครอบครัวทำให้เราทางโครงการตัวนี้ต้องมาคิดถึงเรื่องของกิจกรรมหาอุปกรณ์ลดพลังงานส่วนพนักงานก็จะมีคิดค้นวิธีในเรื่องของการปรับโฟในการทำงานนะครับตรงนี้ ก็ภาพรวมก็จะทำให้ว่าสามารถทำให้ลดค่าไฟได้จากค่า FT ที่เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของค่าไฟที่ผ่านมาทางโรงงานจะไม่มีผลกระทบในส่วนนี้นะครับเนื่องจากว่าเราสามารถควบคุมค่าไฟได้จากกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับตรงนี้ นะครับแล้วมันจะต่อยอดมาที่ไตรมาสที่2ที่3แล้วก็ที่4นะครับที่พนักงานจะมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมกับครอบครัวนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวเทคโนโลยีที่บริษัทได้ลงทุนปรับเปลี่ยนเพื่อให้พนักงานได้มี ส่วนร่วมที่จะ ดำเนินการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็ได้จุดร่วมกับครอบครัวในวันเสาร์อาทิตย์นะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าค่าไฟเนี่ยตั้งแต่ปี 63-64 จะเห็นว่ากราฟด้านขวาเนี่ยมันดิ่งลงมาเลยอันนี้คือเป็นส่วนร่วมจากพนักงานที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาขึ้นมา ที่แน่ๆนะครับบริษัทจะเห็นว่าส่วนที่บริษัทได้ส่วนหนึ่งก็คือว่าการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย OT ค่าทำงานล่วงเวลาลดลงพนักงานที่นี่ไม่ได้อยากทำ OT นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาจะคาดว่าการทำ OT เนี่ย เป็นเวลาที่เป็นกิจกรรมครอบครัวของเขาเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของโรงงานคือเราต้องลด OT ของพนักงานให้มากที่สุดนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวกราฟประสิทธิภาพการทำงานอันนี้จะเป็นตัวนวัตกรรมอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่านวัตกรรมแต่เป็นการวิธีการ ช่วยเหลือพนักงานที่ทำงานประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยการทำงาน ทำความสะอาด ลายผลิตเนี่ยจะใช้เวลามากนะครับจากที่ว่า พนักงานจะต้องมีการปีนป่ายขึ้นบนที่สูงมีการเป่าฝุ่นทำความสะอาดเนี่ยมีฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับเสี่ยงตกจากที่สูงนะครับก็ให้พนักงานเขาคิดค้นอุปกรณ์ขึ้นมาโดยการเพิ่มหัวฉีดที่บนที่สูงและการเป่าลมนะครับจากเวลาการทำงานตัวระบบลำเลียงหนึ่งชิ้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ10 นาทีมันก็จะเหลือประมาณ10 วินาทีเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเซฟเวลาในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับพนักงานไม่ขึ้นไปทำงานบนที่สูงไม่ต้องเสี่ยงจากการตกจากที่สูงแล้วก็ไม่ต้องสัมผัสฝุ่นอันตรายที่ฟุ้งกระจายนะครับ ในส่วนของตัวโครงการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ Happy Body จากที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 57 นะครับ ตอนนี้เรา ที่ ได้ดำเนินการเนี่ยจากแอปพลิเคชันไอ้ก้าวท้าใจมาตั้งแต่ซีซั่น1ก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการลดพุงลดโรคมาตลอดนะครับ จนในส่วนของปี 63-64 เนี่ยก็จะได้ในส่วนของบุคคลต้นแบบที่เขาสามารถลดน้ำหนักได้นะครับ อย่างน้อย ปีหนึ่งเนี่ยเขาจะลดได้ประมาณ 10 กิโลนะครับทุกปีจะมีไฮไลท์จะมีบุคคลต้นแบบที่สามารถลดน้ำหนักได้ถึง 10 กิโล และบุคคลที่สามารถลดน้ำหนักได้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ yoyo effect เนื่องจากว่าการให้ความรู้ในเรื่องของตัวการส่งเสริมสุขภาพเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของ3อ 2 สเป็นหลักนะครับ จากกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เราได้เน้นในเรื่องของการทำงานร่วมกับครอบครัว การทำอาหาร การประกวดเมนูสุขภาพนะครับ แล้วก็การ แชร์กิจกรรมผ่านระบบไลน์แอปพลิเคชันนะครับ มันก็จะทำให้เห็นว่าพนักงานมีเวลาทำงานออกกำลังกาย มีเวลาออกกำลังกายกับครอบครัวมากขึ้นนะครับ ในส่วนเดียวกันก็จะมีในเรื่องของตัว Healthy Canteen นะครับ ตัว Healthy Canteen เนี่ยมันก็จะมาส่งเสริมในเรื่องของโรงอาหารปลอดภัย มีความสะอาด มีการดูแล แล้วก็มีการกำหนดเมนูชูสุขภาพขึ้นมา ซึ่งเมนูชูสุขภาพเนี่ยจะได้รับการวิเคราะห์จากศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมานะครับ เป็นผู้ที่กำหนดไว้ว่าเมนูตัวนี้ได้ถูกประเมินมาแล้วว่า เป็นเมนูที่ลดหวานมันเค็มนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Chill Station นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับตัว Healthy Space นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มพื้นที่ปลูกผัก เพิ่มพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของพนักงาน ในขณะเดียวกันเราก็จะนำพวกเศษเหล็กจากกิจกรรมก่อสร้างต่างๆเนี่ยมาสร้างพวกเครื่องออกกำลังกายแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ที่เป็นแบบกลางแจ้งนะครับ แล้วก็จะมีป้ายส่งเสริมการเดินนะครับ เดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งพนักงานจะรู้ว่าเดินไปกี่ก้าวแล้วเผาผลาญ พลังงานไปกี่กิโลแคลอรี่นะครับ ก็จะมีป้ายเดินบอกนะครับ ในปี 65 เนี่ยก็จะดำเนินการในส่วนของตั้งแต่ปี 65 ถึง 66 เนี่ยจะต่อยอดด้วยการปรับห้องพยาบาลเป็นศูนย์ส่งเสริมนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพก็คือ Wellness Center นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการจัดอุปกรณ์ให้พนักงานได้มีการตรวจวัดด้วยตนเองนะครับ ตั้งแต่ที่วัดส่วนสูงเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องวัดความดันนะครับ ตรงนี้แล้วก็วิเคราะห์ BMI ในส่วนของตัวอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นตัวหลักก็คือตัว Happy Heart นะครับในส่วนตัวนี้เราจะให้พนักงานเนี่ยเขาฝึกชื่นชมผู้อื่นนะครับนอกจากชื่นชมตนเองแล้วจะต้องฝึกชื่นชมผู้อื่นการฝึกชื่นชมผู้อื่นได้พนักงานจะต้องมีความคิดบวกก่อนเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราจะมีกิจกรรมโปสการ์ดขึ้นมาก็คือให้พนักงานมีการเขียนโปสการ์ดชื่นชมพนักงานร่วมกันนะครับว่ามีความดีอะไรตอนนี้มีอะไรบ้างเราอยากจะเสนออะไรให้เขานะครับก็จะมีการประกวดขึ้นมาด้วยนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีดูว่าใคร เขียนโปสการ์ดได้สูงสุดในแต่ละเดือนแล้วก็ใครได้รับคำชมมากที่สุดในแต่ละเดือนก็จะมีรางวัลให้พนักงานในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีทีมงานที่เขาเรียกว่า HR Clinic เข้าไปถึงรายผลิต ที่จะเข้าไปสอบถามพนักงานนะครับกรณีมีพนักงานอยากมีข้อเสนอแนะหรืออะไรที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าผ่อนคลายก็จะมีห้องให้นะครับ รูปที่เห็นว่ามีการปรึกษาเนี่ยเป็นรูปที่เมคขึ้นมาเพราะว่าปกติเราจะไม่ให้ถ่ายรูปคือของพวกนี้จะต้องเป็นความลับไม่รู้ว่าใครปรึกษานะครับเวลาไหนอันนี้ก็คือถ่ายรูปขึ้นมาซึ่งปกติเราจะมีกิจกรรมนี้อยู่นะครับ ภาพรวมสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการ Happy Money นะครับก็จะมีตลาดนัดออนไลน์นะครับก็จะมีในเรื่องของตัวให้พนักงานเนี่ยนำพวกอาหารหรือพวกสิ่งของที่ต้องการนำมาขายเพื่อเพิ่มรายได้เป็นช่องทางหนึ่งนะครับก็จะมีการนำเสนอขายอยู่ที่แอปพลิเคชัน LINE นะครับแล้วก็มาเราจัดสถานที่ที่วางของให้จัดจำหน่ายนะครับตรงนี้นะครับ ภาพรวมของราชสีมาไลฟ์ก็